ไอ้เรื่องมันเงียบเลยวะมึงมึงเป็นปะเนี่ย
ไม่แล้วผมเป็นเองแหละมีอะไรบ้าง
เออเออมึงเป็นแล้วกันนะมึงเป็นแล้วกัน
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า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  พี่โจไม่ออกหรอกผมสวอปแล้ว
อย่าลืมเชื่อในสวอปเปอร์
กูหลอกกูหลอก
กูไม่ได้เป็นกูเป็น
ป๊อปป๊อปป๊อปเป็นสวอปเปอร์
อ๋ออะไรเลยหมายหัวพี่ป๊อปเลยครับ
ไม่ดีไม่ดีมึงก็ใส่กูอ่ะ
หมายหัวพี่ป๊อปขึ้นบัญชี
นี่อยู่กับผมเนี่ย
เดี๋ยวจ้าจ้า
ศพอยู่ไหนครับศพอยู่ไหนพี่
เฮ้ยพี่ฟ้อง
หน้าห้องหน้าห้องหน้าห้องเก็บปืน ใครทำปืนลั่นตายเลยบอกสิ มีใครทำปืนลั่นไหมตายหน้าห้องเลยเฮ้ยเมื่อกี้ใครโดดท่อต่อหน้ากูวะ
นักรบป่ะพี่
ใครนักรบวะอ๋อต้องเหรอ
เฮ้ยอย่ามาโบยผมแบบนั้นเดี๋ยวผมหัวแตก
ไม่ต้องต้องนี่หรอมั้งเนี่ยต้องเลยมั้งจีเจเนียมั้ง
ไม่ก็เก็บเขาไปก่อนก็ได้จอนแหมใจร้ายจังเลยไม่มีใครบอก
ไปนึงนะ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 ครับ
เอาเออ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 กูผิดกูผิดกูเป็นกูเป็นนะ
โอ้นึกว่ายังไม่ตายไปทุกคน พี่มิน
เฮ้ย
อะไรครับ
พี่ป๊อปเขาจะแจกแต่หน้าเราอุ้ยพี่ป้องก็ตาย
ชัดเจน
ชัดเจนพี่จอห์นสโนว์เป็น
เป็นก็บ้าแล้วพี่พายคนแก้ reactor ตาย
นั่นแน่ฆ่าเรามาแก้ reactor เปล่า
โอ้ทางขวาอยู่กันสาม
ไม่พี่จอนเพิ่งข้ามมา
ฮะอะไรนะ
จอนข้ามจากขวาไปซ้าย
มึง เหลือมึงเป็นแล้วหนึ่งมึงไม่อยู่ตรงไหนเลยมึงอยู่ๆมึงก็เดินไปจากทางซ้าย
โหวตเลยไหมล่ะโหวตเลยไหมล่ะ
โหวตเลยโหวตเลยโหวตเลย
โหวตใครอะจอน
โหวต LAMPTAN ไปแล้ว
LAMPTAN เหรอ
ใช่
โหวตผมเกมจบนะครับ
เออจบไปจบไป
ว่าศพอยู่ไหนคะ
ขวา
ห้องไอห้องห้องห้องสมุด
ไม่ใช่ห้องสมุดไม่ใช่พี่จอนแล้วก็ไม่ใช่LAMPTANด้วย
ไอ้LAMPTANมันเดินไปจากทางซ้ายแถวหน้าห้องเพชรหรือทางไหนนี่แหละทุกอย่าง
ใช่LAMPTAN อะเพิ่งข้ามสะพานมาส่วนพี่จอนอะอยู่ข้างใต้มาก่อนแล้วมีนมาจากห้องสมุดยังไม่มีศพ
ก็มีแค่ น้องออมพ่อบ้าน
น้องออมอีกแก อะไรก้าพี่ป๊อปอะเขาเดินมาแล้วเขาก็ตัวแตก
ต้องถามว่าจะเอาดีๆหรือจะเอาแบบกวน
ไม่ได้อยู่กับป๊อปด้วยดิ
แวมไพร์กัดมาแต่ไหนแต่
สองคนนั่นแหละคือแวมไพร์ใครสักคนหนึ่งอ่ะไม่
ใครอะใคร
ละกันแต่เหลือ
ก็ไม่ได้เป็น
ผมกับออมมันไม่ได้ฆ่าแล้วก็มีแวมไพร์กัดมาแต่ไกล
ปัญหาคือสี่ศพไง
เรื่องเงียบเลยวะมึงมึงเป็นปะเนี่ย
ๆไม่แล้วผมเป็นเองแหละมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวตัดเป็น
เออเออมึงเป็นแล้วกันนะมึงเป็นแล้วกัน
โอ้
ชิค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 
มาออกมาพี่จอน
เอา โอ้คืนอีเวนเป็นไงเล่า เป็นไงเล่า เย้ เฮ้ยเฮ้ยเอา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  เย้ พี่โจเป็นครับ ไปดิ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  เอาเชี่ย
โอ้โหไอ้ลำตันไม่แก้อะไรเวน
ผมกลัวพี่ไอ้ชิบหายเอาพี่มาจากไหนแล้วเอาแล้วแล้วพี่ข้ามมาคือฝั่งนั้นใครอยู่อ่ะ
ไม่มีเลยไม่มีอะไรแก้เลย
เอาแล้วพี่ข้ามมาทำไมชิบหาย
กดขวาแล้วก็จะไปกดซ้ายมันไม่ทันไง
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยพี่ศพอยู่เอ่อตรงข้างตรงกลางไงตรงทางเดินน้องออมอยู่ไหนครับ
น้องอยู่ห้อง
ผมสงสัยน้องออมนะครับ
น้องอยู่ห้องกล้องพี่ยังทำ quest อยู่ ไม่ต้องสงสัย
ทำ quest พี่บอดอยู่ไหนผมเห็นพี่บอดเลยเป็น engineer แน่ๆเลย
เอาตรงไม่เห็นหน้าบอทเลย
เอ่อไอ้ ลำตันกูค่อนข้างคุมน้องออมนะบอกก่อน
เอาก็เหลือพี่พี่บอดผมไม่เห็นพี่บอดเลยพี่บอดเป็น engineer ปะเนี่ย
นี่พี่พบว่ามีโอกาสเป็น warlock นะพี่
ผมเห็นทุกคนยกเว้นพี่ยกเว้นพี่บอดอะ
เพราะบ้านต้องรู้จิ้มมาเลยผมจะได้โหวตผมก็ไม่รู้
เฮ้ยแต่แต่ศพอยู่ตรงนั้นพี่ห้องกล้องมันใกล้พี่
เพราะบ้าน
ใช่ห้องกล้องมันใกล้มากตรงทางลงไปห้องกล้องเลย
ใช่น้องไม่ได้ไปไหนเลย
เฮ้ยคู่นี้พูดกันว่ะ ผมไม่รู้บอท
พี่โจหูแปลกๆนะ
ทุบน้องออมสุดหัวใจ
เฮ้ยผมโหวตเข้าบ้านละ
ใช่เหรอพี่โจพี่โจมาจากด้านขวานะ
เชื่อใน swapper
อ่ะไปเดี๋ยวผม swap ให้
เฮ้ย
เอ้าผมเป็น swapper เมื่อกี้เนี้ย กูหลอกกูหลอก กูหลอก
พี่ช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยโหวต
พี่กำลังกำลังฟังข้อมูล ตอนนี้พ่อบ้านโดนลุม
ไม่ไม่พี่โจไม่ใช่ผม swap เอง
คือปัญหาคือตอนเนี้ยถ้าเราเอาพ่อบ้านออกอ่ะ
พี่โจไม่ออกหรอกผม swap แล้ว พี่โจไม่ออกหรอกผม swap แล้วพี่โจไม่ออกหรอกผม swap แล้ว
อย่าลืมเคสนะอย่าลืมเคส ที่ LAMPTAN ย้ายฝั่งเหรอ ว่าแล้ว
ถึงว่าละปกป้อง
ร้อย
กูเราจะคงอยู่สืบไป
กูกำลังกินน้ำแล้วกูเชื่อใจมึงเต็มที่เลยตั้นน้ำกูพุ่งออกมาเลยเวน
อย่าลืมเคสนะอย่าลืม
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย